Access granted.
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกันนะฮะวันนี้เป็นของ Top Toy นะครับ เป็น โมเดลรูป dragon นะครับ ขั้นแรกเรามันก็มาแกะถุงกันเลยนะฮะถุงนี้ก็จะมี หลายชิ้นนะครับดูที่ข้างในมีอะไรโอ้โหนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21หมดหรือยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้งอ๋อนี่ลูกตาครับอ๋อนี่คือครับนี่จะเป็นรูปแบบก่อนที่จะต่อนะฮะนี่ลูกตานะครับเสียบเข้าไปเลยครับลูกตาสีเหลืองนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะมี number นะฮะเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะฮะตามตัวเลขตามถุงนี้เลยนะฮะ เราก็ต้องมาคัดแยกก่อนนะครับว่าถุงไหนเป็นถุงไหนนะฮะมาเรียงกันก่อนเลยนะฮะ เบอร์1ส่วนเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็แยกกันไปนะฮะก็ตามที่มองเห็นนะฮะนี่นะฮะจะเป็นคู่มือให้มาด้วยนะฮะ ข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์นะครับนับแยกกันไป1 2 1 3ส่วนโมเดลตัวนี้นะฮะเราซื้อมาจากสะพานเหล็กนะครับราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับตอนแรกก็ 1,600 1,700 แหละถอดแล้วครับอยู่ที่ 1,500 บาท เราก็มาดูหนังสือก่อนนะฮะว่าต่อยังไงเริ่มยังไงนะครับแกะถุงมาเริ่มเลยนะครับ ขั้นแรกนะฮะเราก็หยิบชิ้นส่วนมาแล้วก็ต่อตรงนี้นะฮะจิ้มจิ้มเข้าไปบางทีก็จิ้มไม่เข้าจิ้มออกจิ้มเข้าอยู่นี่นะฮะโอเคครับมองไม่ค่อยเห็นนะฮะเราก็เล็งเล็งเล็งดูหน่อยนะฮะ อันนี้อันไหนอันนี้ตรงนี้ใช่หรือเปล่านะเบอร์นี่เบอร์1ใช่หรือเปล่าเทลงไปนะฮะ หยิบหานะฮะหาชิ้นส่วนเราต้องหาชิ้นส่วนเทเข้าไปอีกเทเข้าไปอีกคราวนี้งงนะครับแล้วก็มาต่อ ดูคู่มือไปด้วยอันนี้ใช่เปล่านะเอ๊ะไม่ใช่หยิบอันใหม่เฮ้ยอันนี้ใช่หรือเปล่าวะเอ๊ะใช่ใช่ต่อเข้าไปต่อเข้าไปนะฮะ อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่
พ่อเล่นเกมอันนี้ไหมอ่ะ
แล้วนี่เราก็ได้ส่วนของหัวใจนะฮะหัวใจเป็นส่วนสำคัญนะครับโอ้โหเปิดไฟได้ด้วยโอ้โหวิบวับวิบวับวิบวับนี่นะครับเปิดไฟได้นะฮะนี่มันอยู่ตรงนี้นะฮะดูตามตัวอย่างนี่เห็นไหมครับอยู่ตรงกลางเลยนี่นะครับหัวใจ ส่วนพอเราได้หัวใจแล้วนะฮะหัวใจเป็นส่วนสำคัญนะครับตุบตับตุบตับตุบตับ หัวใจกระดาษไม่ใช่นะฮะโอ้นี่เราได้ขามาแล้วครับเราก็สวบขาเข้าไปสวบเลยนะฮะสวบหรือใส่มันก็คืออันเดียวกันนะครับเราต้องสวบให้แน่นนะฮะขาซ้ายขาขวาเอ้ยไม่ใช่นี่มันน่องนะฮะ เราต้องใส่น่องเข้าไปโอ้มันแน่นแน่นแน่นโอ้มันตรงนี้มันหลุดโอ้ใส่เข้าไปใหม่ฮะเราต้องประกอบให้มันแน่นนะครับผม นี่นะฮะมีหัวใจมีน่องมีอะไรมีเรียบร้อยนะครับเปิดไฟต่ออีกนะฮะนี่ขยับได้ด้วยขาซ้ายขาขวานะฮะนี่นะครับขาซ้ายขาขวานะครับเราก็ได้นะฮะ เปิดไฟอีกเปิดหมุนอยู่นั่นแหละโอ้โหเปิดโชว์จังเลยหัวใจ นี่นะครับนี่เราได้แขนมานี่แขนเราต่อนี่ต่อแค่ช่วงตัวเอาทำไมมีขามาด้วยอ๋อใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ใส่น่องใส่ขาไปแล้วนี่เราก็เริ่มแขนนะครับขาเราขยับได้ซ้ายขวาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหมือนใส่น่องนะฮะสวมไปกับน่องอ่ะเปิดอีกแล้วครับเปิดหัวใจครับเปิดโชว์อยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็แบตหมดหรอกโอเคแล้วก็ปิดนะครับ นี่นะครับดูน่องซ้ายน่องขวาดู detail นะครับสวยงามจัดไปนะครับ โอเคครับนี่เรามาต่อแขนกัน นะฮะตอนนี้เราผ่านมาประมาณ28ชั่วโมงแล้วนะครับพอดี คนต่อหิวเบียร์นะครับไปกินเบียร์อยู่นะครับแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาต่อนะครับโอเคเราเข้าเรื่องกันต่อเราก็มาดูในส่วนของหนังสือนะครับ หนังสือตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนี่โชว์กล่องอีกแล้วหาครับอุปกรณ์หายอะไรหายเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับเอ๊ะมันอยู่
ถ้าตอนที่มาแต่งงาน
ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นหางของมังกือเอ้ยไม่ใช่มังกรนะครับนี่นะครับผมประกอบเสร็จแล้วแล้วก็เราก็มาสวบต่อกันนะครับนี่ครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เราก็จะได้ส่วนตัวแล้วก็ส่วนหางนะครับ แค่ประมาณส่วนตัวส่วนหางนี่ก็โอ้ยปาดเหงื่อแป๊บนึงนะโหเปิดหนังสือหาต่อนะครับ มันหนังสือเล่มนี้มันมีอยู่ประมาณ120กว่าหน้านะครับตอนนี้เปิดได้ประมาณ30เองนะครับโอเค แล้วตอนนี้ก็ครับสวบหางกันได้เรามาประกอบต่อหางกันต่อนะครับเพื่อที่จะได้ชิ้นส่วนครบองค์ประกอบนะครับสามารถขยับหางได้ฟึบฟับฟึบฟับตามนี้เลยนะครับนี่ฮะดูตามหนังสือเลยนะครับนี่ ขั้นตอนที่162นะครับส่วนหางนะครับอุปกรณ์มันก็จะเยอะมีท่อมีอะไรหูสวบยากมากเลยนี่ครับท่อสีเขียวนะครับดันดันเข้าไปนี่ครับมีสายฟ้านะครับ เป็นสายฟ้าต่อจากหางนะครับแล้วก็เหน็บเหน็บเหน็บเข้าไปนะครับมันก็ค่อนข้างเหน็บยากอยู่นะครับ โอเค ใช่หรือเปล่านะท่อมันมีท่อสั้นท่อยาวเปลี่ยนดูก่อนนี่ตามแบบเลยนะครับเราต้องมาวางเพื่อที่จะทำตามแบบนะครับ โอเคนะครับส่วนตัวนี้เราก็ได้สวบหางเรียบร้อยนะครับเอ๊ะกูตอบถูกป่าวะกูตอบผิดหรือเปล่าเนี่ยดูเช็คเราต้องเช็คด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราต่อแล้วต่ออีกนะครับต่อไปเสร็จแม่งรูปร่างจากมังกรกลายเป็นมังกือกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือนะครับโอเคนะครับ เอ๊ะคำนวณดูเวลาแล้วดึกแล้วนะเนี่ยนี่ก็ประมาณ ผ่านไป 30 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ต่อได้แค่นี้ฮะเครียด ครับส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ จะมีเทอร์โบส่วนตั้นคอมานะฮะ นี่ครับอยู่ตามกล่องนี้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรอะไรอ่ะ ชี้อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ๋อโอเค สวมได้ไหม ไม่ได้ เอ๊ะใช่ปะเนี่ยกูต่อผิดหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะมองดูซ้ายมองดูขวา กูก็ต่อตามกล่องนะอะไรวะสมุดก็ถูกต้องนะเอาเฮ้ยไปไปมามาหัวโผล่มาแล้วครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตานะครับ มีตา มีหัว มี หูนะครับ มีสายท่อสายยางนี่ครับ ตาไฟนะครับ จะมีสายฟ้าสีเขียวนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีเทอร์โบ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ขยับได้ทุกส่วนนะครับ แต่ค่อนข้างจะต่อยากเหมือนกันนะครับ นี่ได้ลำตัวนะครับ หัวมาแล้วนี่ครับโหเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย พร้อมประกอบร่างนะครับ เสียบเข้าไปโอ้โห น้องมังกรเราน่ารักมากเลยนะครับ น้องน้องน้อย น้องมังกรน้องมังกือนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ผมดูก่อนนะครับว่าต่อถูกหรือเปล่าเอ๊ะมันไม่แน่นอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะดูอุปกรณ์ดูหางดูคอเอ๊ะมันสวมตรงนี้จริงหรือเปล่าวะ แป๊บวางดูก่อนนะฮะ ดูคู่มืออีกทีนึงมันใช่ได้ไหมเนี่ย ก็น่าจะถูกต้องแล้วฮะโอเค น้องน่ารักมากเลยนะครับและตอนนี้เราต่อเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาต่อทั้งสิ้นประมาณ 13 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้สามารถขยับแขนได้ซ้ายขวานะครับ น้องน่ารักมากเลย โอ้โห นี่นะครับ โชว์ผลงานตัวเองนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานี่ตานะครับตา เอ๊ะเปิดไฟเปิดยังไงเดี๋ยวนี่ครับเป็นไงฮะไฟเขียวเขียวจ้าเลยนะฮะโอ้โหภูมิใจมากเลยนี่ครับ เปิดกระโหลกได้ฮะเปิดด้านหลังนะครับ หมุนนี่ครับ เปิดหัวใจ หัวใจกระดาษไม่ใช่นะครับ โอเคแล้วนี้ฮะต่อถูกต้องตามกฎหมายนะฮะถูกต้องตามกฎหมายตามกล่องเรียบร้อยนะครับมีเด็กเป็ดข้างๆนะฮะมาดูเฮ้ยมันใช่ป่ะพ่อนี่ใช่ป่ะพ่อเฮ้ยอย่ามายุ่งของกูของกูโอเคนะครับนี่นะฮะหมุนซ้ายหมุนขวานี่ดูกระโหลกดีๆนะโอ้โห detail เขาสวยมากเลยนะครับ ราคาตัวนี้ นะฮะอยู่ที่ 1,500 กว่าบาทแต่ต่อนี่แม่งโคตรยากเลยนะครับนี่ขยับซ้ายขยับขวาตุ๊กดิ๊ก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 นะฮะโอเค ไอเด็กเปรตเฮ้ยพ่อขอเล่นหน่อยไม่ให้กูของกูของกูกูต่อตั้งนานเนี่ยอย่ามายุ่งนี่นะครับเปิดเขียวเปิดไฟเปิดไฟปึ๊บวับปึ๊บวับปึ๊บวับ เป็นไงนะเฮ้ยพ่อขอเล่นด้วยได้ไหมเฮ้ยอย่ามายุ่งกูนี่